ครับผมสวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมแทนเด็กบนดอยครับผมเนาะวันนี้เรามาในงาน ห้าสิบ ปีพยาภัยเนาะก็วันนี้เราอยู่กับน้องเอดคนหลงกล้องนะครับผมเนาะ
ครับใช่ครับ
ก็คนนี้คือเป็นทั้งภาพทั้งวิดีโอ
ใช่
ในการรับงานโอ้เยอะมากเลยนะที่ผ่านมาก็เยอะแล้วก็แบบ
ไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่
เออนะก็ติดตามกันได้แล้วก็ ลองเข้าไปดูก่อนนะผมเนาะใช่ไหมแต่วันนี้ผมอยากจะถามนิดนึงนะผมเนาะชื่อช่องของเขาอะ
ได้
คนหลงกล้องเนี้ยทำไมเขาไม่ใช้คำที่คนทั่วไปเขา search กันทำไมเขาต้องไปใช้อีกคำหนึ่งอะไรแบบเนี้ยเดี๋ยวเราลองมาให้พี่เอน้องเอคนหลงกล้องของเราพูดกันเนาะว่าเออทำไมเราต้องใช้แบบเนี้ยเอครับทำไมเราต้องใช้คอคนด้วย
ได้ คอคนใช่ไหมฮะ
ครับผม
คือ อ่าถ้าคอควายเนี่ย คนเขาจะใช้เยอะ คอคนเนี่ยคนใช้น้อยมากแทบจะไม่มีใครใช้เลย แต่ว่าข้อเสียของคอคนคือ search หายาก เวลาเขา search หาเขาจะใช้คอควายคนหนึ่งกล้องเนี่ยแต่ว่าเราเน้นสร้างแบรนด์ของตัวเองแบบให้น่าจดจำที่สุดเราก็เลยเลือกที่จะใช้คอคน แม้มันจะ search ยากก็ตามเนี่ยครับมันเป็นการสร้างแบรนด์ให้กับตัวเองเนี่ยประมาณนี้
แต่ถ้าเขาเขียนคอควายแล้วก็มาเขียนคำว่าเอคนหลงกล้องไม่ต้องเอแล้วล่ะคนหลงกล้องแบบเนี้ย
ใช่ครับ
เจอทุกแพลตฟอร์มเลยเนาะ
อ่าถ้าเราติดแฮชแท็กไว้เงี้ยก็เจอครับผม
อ๋อถ้าเราไป
ใช่
search ติดต่อ YouTube Facebook เพจอะไรแบบนี้ ค้นไปเลยเขียนคอควายก็ได้เลยเนาะเจอเลยใช่ไหม
ใช่ แต่ถ้าคอควายเนี่ยไม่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 ยังไม่แน่ใจนะ
ยังไม่แน่ใจเนาะผมเนาะต้องให้เยอะๆก่อนถ่ายเยอะๆแฮชแท็กกันเยอะๆเข้ามาก่อนเนาะ
ไม่ยังไม่แน่ใจ ใช่ต้องให้เยอะก่อน ใช่แต่หลักๆคือใช้คอคนเพราะว่าคอคนมันสื่อได้หลายอย่าง
อืม
อ่า สื่อได้ทั้ง ตัวคนเนี่ยคอควายเนี่ยมันเป็นควายใช่ไหม
เออ
<laughs> คอคนก็เป็นคนจริงๆเนี่ย
น้องเออ อันนี้ก็น่าจะเป็นสาเหตุอีกหนึ่งอย่างเนาะที่น้องเขาไม่ค่อยอยากจะใช้คอควายหรือเปล่าเนาะเออถือว่าเป็นเอกลักษณ์ที่ดีมากเลยนะผมเนาะที่เขาบอกว่าอยากแตกต่างใช่ไหมอยากแตกต่างนะผมเนาะนี่อ่ะฝากหน่อยฝากหน่อย
เออใช่ใช่ ใช่ถูกต้องนะครับ ใช่ ก็ขอฝากหน่อยนะครับ คนหลงกล้องนะครับรับถ่ายภาพแล้วก็วิดีโอนะครับซึ่งหลักๆเนี่ยเราจะทำพวกงานทุกงานนะครับไม่ว่าจะเป็นงานแต่งแล้วก็งานพรีเวดดิ้งหรือว่าไม่ว่าจะเป็น เอ็ม วี พวกนี้นะครับอีเวนต์นี้ก็ทำหมดเลยนะครับผม
งานคอนเสิร์ตงานทุกสายอะไรแบบเนี้ย
ใช่
ได้หมดเลยเนาะเกือบทุกสายเลยนั่นน่ะ
เกือบทุกสายครับแต่ไม่หมดทุกสาย
ไม่หมดทุกสายอ้าวอย่างเช่นสายอะไรบ้าง
ใช่ อ่าสายที่ไม่ได้รับก็คือสายแนวเซ็กซี่อย่างเงี้ย
โอ้ ทำไม
ไม่
ทำไมเข้าห้องไปถ่ายเดี๋ยวเป็นอะไร
เมีย เมียด่า
เมียด่าเอ้ามีแฟนแล้วนะครับผมคนเอ็นน้องคนของกล้องของเรามีแฟนแล้วก็ไม่ค่อยให้อยากเข้าใกล้สาวๆอะไรพวกนี้เนาะ
ใช่ครับใช่ใช่
อ๋อ แนวถ่ายเซ็กซี่โปรโมทอะไรพวกนี้ไม่ค่อยรับงานเนาะ
ใช่
ก็แล้วในอนาคตข้างหน้าเรามีโอกาสที่จะเปิดรับไหม
ถ้าอนาคตข้างหน้าอยากจะเปิดเป็นสตูดิโออยู่ครับ
ถ้า อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่แต่สตูดิโออ่ะทุกคนต้องมีความฝันว่าอยากจะเปิดอยู่แล้วล่ะเนาะเพราะที่ถ่ายภาพถ่ายวิดีโออะไรแบบเนี้ย
ครับ
ผมอยากจะรู้ว่าถ้าเราแบบ อนาคตข้างหน้าก็คือมีโอกาสที่เราจะเปิดรับทุกสายเลยไหม
อ๋อถ้ารับทุกสายนี่ก็อืมผมว่าเจาะจงเฉพาะกลุ่มดีกว่า
อืม
ถ้าทุกสายไปเรา กลุ่มเป้าหมายเรามันต่างกันจะทำงานยาก แต่เราจะเจาะกลุ่ม ถ้าสมมติว่ามีมีทั้งหมดห้าสายเนาะเราจะเอาสักสามสายเงี้ยเราจะเอาไม่เอาหมดประมาณเนี้ยครับ
อ๋อโอเคครับผมเดี๋ยวเราขอถามความรู้นิดนึงแล้วกันเนาะว่าเอครับอ่ะอยากจะรู้อ่ะผมอยากถ่ายภาพอ่ะใช้เลนส์อะไรดี F อะไรดีเนาะแล้วก็
อ่า
กล้องอะไรดีเนาะแต่ก็อ่ะแล้วแต่น้องเอเข้าใจแล้วกันเนาะอ่ะ
ได้ ตอนนี้เราต้องถามก่อนว่าเราอยากถ่ายอะไร ถ้าเราอยากถ่ายวิวเราก็ต้องใช้อ่ามุมกว้างหน่อย เลนส์กว้างๆหน่อยยี่สิบสี่อย่างเงี้ย แล้วก็ถ้าเราอยากจะถ่ายภาพสาวภาพบุคคลไอ้บุคคลอย่างนี้นะครับ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นถ่ายงานงานแต่งอะไรเงี้ย แนะนำแปดห้า แปดห้าจะเหมาะกว่า มันจะดึงภาพจะดึงมิติจะดึงฉากหลังมาที่ภาพมากกว่า แล้วก็จะละลายมากกว่านะครับ F นี่เริ่มต้น หนึ่งจุดแปด นะครับ หนึ่งจุดแปด ก็เพียงพอแล้ว ถ้ากล้องก็ Canon นะ Canon ก็โอเคแล้วล่ะ ใช่ตอนนี้
เออเรามาถูกนิดนึงนะตอนนี้ก็คือเราได้ทั้ง เอฟ หนึ่งจุดแปด ผมก็มีแล้วแล้วก็ Canon ด้วยนะอ่ะเดี๋ยวเรามาถามต่อกันว่างานวิดีโอล่ะพอระยะเราจะซูมเข้าซูมออกอะไรเราถนัดแบบไหนกันบ้างเนาะเราใช้ F อะไรแบบไหนมันจะดูดูดีมากกว่าอะไรแบบเนี้ยงานวิดีโอครับ
ครับผม คืองานวีโอหลักๆ ผมก็ใช้ ห้าสิบ นี่แหละ
ห้าสิบ
ใช่เลนห้าสิบ หนึ่งจุดแปด เหมือนกัน
เอาแล้วก็ดึงเข้าดึงออกแบบนี้เลย
ใช่อยู่ที่อยู่ที่เราจะใช้งานมันอ่ะ
ไม่ไม่ซูมไม่ซูมอะไรนะ
ใช่ ไม่ซูมอะไรทั้งนั้น แล้วก็เลนมุมกว้างก็จะใช้เลน kit ของกล้องนะฮะก็คือ ยี่สิบหกสิบ นะฮะ คือแต่ถ้าจะให้แนะแนะนำหลักๆเลยก็คืองานวิดีโอ ยี่สิบสี่เจ็ดสิบ เนี่ยมันจบจบทุกอย่างเลย
จบเลยเลนเดียวไม่ต้องแบกอะไรเยอะแยะเลย
ใช่ แต่ตอนนี้ยังไม่มีตังค์
เออเลนที่กำลังเจาะจงไว้อยู่
ใช่
F เท่าไหร่นะ
F สองจุดแปด
F สองจุดเออ F สองจุดแปด
ใช่ก็ถือว่าโอเคอยู่
โอเคเลยเนาะ
ใช่ครับ
โอ้โหโอเคครับผมก็ต้องขอขอบคุณทุกคนน้องเอด้วยนะครับผมเนาะที่งานนี้เกิดขึ้นแล้วน้องเขาเก่งมากเลยนะผมก็
ก็ต้องรอชมคลิปนี้นะ ว่าจะออกมาเป็นยังไงเนาะ
อ่ะ อ่าใช่ใช่ใช่โอเคครับขอบคุณมากครับ
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ